อ่าสิบสี่ข้างล่างนี่ก็มันเป็นตัวยังว่ามันมันออกมาจากกันนั่นแหละมองมองนั่งนั่นแหละมามันสิจุดไว้นะ
จ้า
อ่ามันสิจุดไว้เพราะมันจุดธูปก็มันมันมันหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์น่ะมัน
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะงวดที่แล้วปู่นครพนมเนาะค่ะเนาะกะเข่าสี่หกนะคะเลขเพิ่นเลขนั่งเอาเลขมันหมุนคือจังปั๊มน้ำมันว่าสั่นมันสิหมุนหมุนเนาะมันหยุดว่าสั่นยามเพิ่นนั่งสมาธิกะเข่าของเพิ่นอยู่เด้ล่ะพี่น้องช่วงนี้สิเป็นสายโทรแม่นเนาะจ้ะเนาะสายโทรจะแม่นเป็นพิเศษเนาะค่ะแอดกาสิโทรให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe ได้ให้นำในเด้อพี่น้องปองไป สายโทรจะแม่นจักหน่อยนะจ๊ะก็สิขออนุญาตโทรไปด้วยนะคะทำขันอยู่ไกลก็สิไปทายเนาะค่ะขันอยู่ไกลก็สิโทรเอาเนาะจ้ะเนาะเพื่ออยากได้เด็กแม่นๆมาให้ เอฟ ซี เนาะเอาไปฟังนำกันนมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพรโยม
โอ้ยเลขนั่งเอาของปู่แม่นคักๆเลยค่ะ
อ่าทั้งนี้ทั้งทั้งนี้บ่ถึงสิรับหัวของฉัน
แม่นอีหลี โอ้บ่ถือได้ละ
ทั้ง ถึงถึงหมดบ้านเลยโยม
ค่ะ
อืม
ปู่นครพนมเนาะค่ะ
อืม
เป็นเลขนั่งเอาแม่นบ่ปู่
อ่าเรียกนางสมาธิ
ไปนั่งสมาธิเอาจังสี่บ่จ้าคือแม่นแต่ปู่
อ่า อ่านั่งสมาธิกับจุดธูปขอนำของมัน
อืม
เออ
คันยามนั่งนี่เลขสิหมุนขึ้นเลยบ่ปู่
เออ อ่ามันมันเพิ่นเพิ่นสิหมุนขึ้นแบบไอ้ไอ้เฮาไอ้เติมน้ำมันรถนะอ่ามันสิไหลมายืดจืดมาคือเพิ่นจังก็คือคือคือแม่นรถ
ค่ะ อื
คือหยุดเลย
ม
อืม
อันนี้เฉพาะผู้นั่งสมาธิได้เท่านั้นเนาะปู่เนาะ
เออ
สำใดสำหนึ่งก็สินั่งบ่เห็นเลขเด้อเนาะปู่และเลขหมุนแบบนี้เนาะ
อืม อืมอ่าสิบสี่ข้างล่างนี่ก็มันเป็นตัวยังว่ามันมันออกมาจากกันนั่นแหละมองมองนั่งนั่นแหละ
อืม
เออมันต่อกันมามันสิจุดไว้นะ
จ้า
อ่ามันสิจุดไว้เพราะมันจุดธูปก็มันมันมันหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์น่ะมันจุดธูปเลยจุดธูปได้เออ
โอ้ จุดธูปได้หนึ่งสี่ศูนย์
เออ
โอ้ยปู่คืออันบ่ลง
มันเนี่ย นั่นน่ะมันมาตรงกันผู้ดีเลยนะของมันเนี่ยเออ
แตกสามตัวเลยของปู่
อืม
บัดงวดนี้เด้ปู่
งวดงวดนี้ยังรอรอวันพระนี่อยู่
รอวันพระเนาะจ้าปู่ก็สิจุดธูป
อืม อืมรอรอเออรอวันพระก่อน
ปู่บ่ฝันบ่จ้างวดนี้
อ่ายังยังบ่ได้ฝันงวดนี้
อืมปู่เข้ามาจักงวดล่ะค่ะ
เขามา โอ้ยมันสี่ห้างวดแต่หลังๆพุ่น อ่าแต่ว่าก่อนมาพุ่นเขามาตลอดเลย
อืม ค่ะ
อืม
เขามาตลอดที่หางวดแล้วห้างวดเนาะ
อ่าอ่างวดแล้วงวดที่หกแล้วมื้อเองนี่ที่ผ่านมานี่
หกงวดคุณตัวเสน่ห์
อ่า อืมอืม
หกงวด ให้ เอฟ ซี รอไว้เนาะค่ะ ปู่งวดที่แล้วปู่ให้ หกอีหยังก็ปู่
อืม ฮะ
ปู่ให้ตัวใดก็ค่ะงวดที่แล้ว
อ๋องวดที่แล้วบ่มันหกหยังบ่นี่ปู่ก็ลืมแล้วบ่ได้นั่นไว้
จ้ะ หกสี่สองบ่
โอ้เออประมาณนั้นน่ะอยู่ระหว่างนั้นน่ะ
ปู่ก็บ่ฝันต่องวดเลยบ่จ้ะ
ก่อน ยังยังยังบ่บ่ฝันดอกเพราะมันต้องต้องรอวันพระผ่านวันพระไปพุ่นน่ะ
อืม
อืม
ปู่สิเอาเลขคือวันพระ
รอวันพระ อ่ามัน
ใกล้ใกล้เลยเนาะปู่จังมื้อสิฮอดวันพระ
อืม อืมใกล้แล้วมันยังถึงมือมือสองมือนี่นะ ประมาณมือวันนี้ ใกล้วันมือแล้ว
ค่ะ ป๊าดงวดที่แล้วจุดธูปเลยหนึ่งสี่ศูนย์ได้บ่ปู่
อืมอืม
มาอยู่อันติดต่อปู่อันปู่บ่ว่างบ่ฮื้อมื้อนั้นเลยบ่ได้
อ่ามันบ่ว่างมันติดงานอยู่โยมขออนุญาตนำเด้อมื้อนั้นน่ะว่าปู่กำลังติดงานอยู่มื้อนั้น
จ้า จ้าแม่
อ่า
เห็นปู่หยุ่งอยู่มื้อนั้นปู่ค่างาน
เออ เออ
โอ้ยเสียดายเลขสามตัว
เออ
ปู่บ่มีเลขมักบ่จ้างวดนี้
ฮะ
บ่มีเลขมักเลขวิ่งบ่ปู่งวดนี้
บ่บ่มีบ่มี
คือบ่ทันได้หยังเลย
ยังบ่ได้ได้ไม่ยังบ่ได้ได้หยังเลยวันนี้ต้องรอวันพระอยู่
อืม จ้า
ปู่ปู่รอแต่วันพระอย่างเดียว
เอฟ ซีต้องพิมพ์ว่ารออย่างเดียว
อืมกินรออย่างเดียวรอวันพระก่อน
ค่ะ คันแม่นเพิ่นสิโทรหาปู่ก็เบอร์นี้เนาะปู่เนาะ
อ่าเบอร์นี่แหละเบอร์นี่แหละเบอร์นี้
ค่ะเบอร์อันศูนย์เก้าสามห้าสามหนึ่งสองสี่ห้าเก้าเนาะ
อืม อืมนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว
ก็มีผู้ ผู้โทรมาขอเบอร์อยู่ได้มื้อนั้นเขาโทรหาปู่บ่
ฮะ
มีคนโทรหาปู่บ่จ้า
อ่า
<laughs> เพิ่น
โทรหาอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นถืกนำปู่แหม
เออ ถืออยู่เพิ่นก็โทรมาบอกอยู่ว่าเพิ่นถือนำมันว่า
จ้า เออ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาทำบุญไปเพิ่นว่า
โอ้
อืมเพิ่นโทรมาหาปู่อยู่ อืม
ปู่กำลังสร้างหยังก็จ้าตอนนี้
นี่นี่ไอ้สร้างไอ้ หอพระประธานกับหอระฆัง
ค่ะ
อืมหอระฆังก็สร้างไปได้ครึ่งนึงนี่แหละอ่า
อ
กำลังสิขึ้นืหอระฆังอ่าสิขึ้นหอพระประธานอีก
ม อืม
อืม
คือสีแล้วงวดนี้เนาะปู่เนาะ
อื
โอ้ยเสียดายหนึ่งสี่ศูนย์สันปู่สิแจกสามตัวแห้งสีแล้วเลย
ม เออ
สิได้ไว้เลยเนาะค่ะ
อืม นะ แล้วก็อาศัยบารมีของ เพิ่นเจ้าที่เพิ่นนั่นแหละมันที่สร้างเพียรสร้างเนาะอาศัยบารมีเพิ่นเจ้าที่เพิ่นเอาไว้นำ
จ้ะ
แล้วก็อาศัย สายบุญจากญาติโยมแหละเอามันเอาไปนำ
ค่ะ
เล็กผู้เล็กผู้น้อย
ขาดขาดหลายบ่ปู่อยู่หั่น
หือ
ขาดหลายบ่จ้า
ขาดบ่หลายดอกหกเจ็ดหมื่นนี่ก็นั่นดอกไปละ
โอ้อยู่สักหกเจ็ดหมื่นก็สิแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม อืม อืมไปแล้ว
อืมขาดบ่หลาย
อืม
ก็รอรอวันพระเนาะค่ะเนาะ
เออพิมพ์รอไว้ก่อนเด้อญาติโยมเด้อ
ค่ะ
รอวันพระ ว่าปู่มัน เห็นได้ได้ได้ย้อนวันพระเด้อแต่ละครั้งนะ
อืมเป็นเลขนั่งเอาพร้อมเนาะค่ะ
อ่า อ่า อืมอืมกับเฮาไปนั่งมือธรรมดาเนี่ยมันมันสิบ่มันสิบ่ค่อยนั่นเฮาอะนะมันบ่ค่อยบ่เห็น
ค่ะ โอ้เพิ่นสิบ่ให้เฮาเพิ่นสิให้แต่วันพระเอาเลข
อืม อ่าจะเป็นเป็นวันพระมันอยู่ ภูมิมันอยู่ในวัดเลยนะโยม
อืม
ของมันนี่ อืม ภูมิมันอยู่ในวัดบ่ได้อยู่ข้างนอก อืมเป็นภูมิเก่าเพิ่น
กินซะเอาไปเนาะ
ในวัด
ชุ่มเขาแล้ว ค่ะเอาขอบคุณปู่หลายๆจ้า
เออจ้า
จ้า
จะเจริญพรโยม
จังใดก็รอคือเก่าเนาะค่ะปู่
แข็งแรง อ่า
จ้า
เอา เอางวดหน้านี่แหละเด้อเอางวดหน้านี่บอกอีกเนี่ย
จ้า สามหกสี่เนาะค่ะสำหรับปู่เลขไหล ไก่พิมพ์ว่ารอไว้วันพระเป็นจังสิเอาเลขอีกนะคะให้พิมพ์ว่ารอไว้ หลังวันพระปู่จะให้สามตัวเน้นๆค่ะ เลขปู่กับบ่หลายเนาะค่ะ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะมือสุดท้ายเลขถูกเพิ่นหนึ่งสี่ศูนย์แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงเพราะว่าเพิ่นค่าติดงานเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าหกสี่นะคะสามตัวเน้นของปู่เลยนะคะ อ่ายังไงก็พิมพ์ว่ารอนะคะ เอฟ ซี